ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับช่องดำรง Channel 98พาพี่พ่อน้องนะครับพาท่านผู้ชมนะครับมาทำบุญนะครับวันนี้เรามาทำบุญร่วมกันนะครับท่านผู้ชมครับที่วัดป่าหนองหมูนะครับก็มีหลวงพ่อสันนะครับเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นี่นะครับ วันนี้นะครับช่องดำรง Channel 98นะครับพาพี่น้องนะครับมาเที่ยวมาทบมาเที่ยวมาทำบุญนะครับ ทำบุญร่วมกันนะครับและทำบุญเข้าพรรษานะครับท่านผู้ชมนะครับถือเป็นวันสำคัญอย่างยิ่งอยู่วันหนึ่งของวันชาวพุทธศาสนา ของไทยเรานะครับและหลายๆประเทศนะครับที่นับถือ พุทธศาสนานะครับศาสนาพุทธ นะครับวันนี้ก็เป็นวันอีกสำคัญอีกวันหนึ่งนะครับ พาพี่พน้องนะครับมาทำบุญกันนะครับทำบุญเข้าพรรษา ที่วัดป่าหนองหมูนะครับท่านผู้ชมนะขณะนี้ก็จะได้เวลานะครับพระพุทธเจ้าออกรับบิณฑบาต รอบเจดีย์นะครับที่วัดป่าหนองหมู นะครับ ถือเป็นวันสำคัญอย่างวันหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับ ของพุทธศาสนาเฮานะครับท่านผู้ชมนะครับ เมื่อนี้นะครับ เราพชแนล98นะครับพระพี่พน้องนะครับมาทำบุญนะครับที่วัดป่าหนองหมูหรือว่าวัดหลวงพ่อสันเฮานะครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับก็เป็นวัดสำคัญนะครับเพิ่นบิณฑบาต รอบเจดีย์นะครับ รอบเจดีย์นะครับพี่น้องนะครับ ก็จะเป็นบริเวณรอบเจดีย์ของวัดป่าหนองหัวหมูนะครับหรือว่าวัดหลวงพ่อสันนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็จะเป็นรอบเจดีย์นะครับรอบเจดีย์นะครับ ของวัดป่าหนองหัวหมูนะครับ ศรัทธาญาติโยมนะครับเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้นะครับจะมาร่วมทำบุญตักบาตรนะครับที่วัดป่าหนองหมูนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราต้องชนะกับแปดพระวีพระนองนะครับมาทำบุญนะครับที่ วัดป่าหนองหมูนะครับท่านผู้ชมครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี นะครับ ครับ พระคุณเจ้านะครับขณะนี้นะครับใกล้จะได้เวลานะครับออกรับบิณฑบาตนะครับรอบเจดีย์ของวัดป่าหนองหมูนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณเจดีย์นะครับท่านผู้ชมนะครับ
เพิ่นเริ่มจากนี้ไปพอเพิ่นใส่เสร็จแล้วถ้ามันหลายก็ต่อไปอีก ต่อแถวไปเพิ่นก็สิอ้อมมาก็
ขยับหน่อยหลวงตามาแล้วหลวงตามาแล้วขยับด้วยครับ
ขณะนี้นะครับหลวงตาออกมาแล้วนะครับหลวงปู่สันเฮานะครับ เพิ่นออกมานะครับก็จะรับบิณฑบาตนะครับ รอบเจดีย์นะครับที่วัดป่าหนองหมูนะครับท่านผู้ชมนะครับมีหลวงปู่สันนะครับเป็นเจ้าวาดอยู่ที่นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับ เมื่อนี้นะครับทำบุญชแนล98นะครับ อาภาพพี่พ่อน้องนะครับมาทำบุญเข้าพรรษานะครับถือเป็นวันสำคัญอย่างยิ่งครับ อายุเด้อ อายุเด้อ
ไม่
ครับมีทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศและท่านผู้ชมนะครับที่มาทำบุญวันนี้นะครับผู้ชมนะครับ ที่วัดป่าหนองหัวหมู เนี่ย ศรัทธาญาติโยมนะครับเยอะแยะมากมายนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณรอบเจดีย์นะครับที่วัดป่าหนองหมูนะครับที่วัดหลวงปู่สันเท่านั้นแหละครับ ท่านผู้ชมก็หลายๆท่านนะท่านอาจจะ ชินหรืออาจจะรู้นะครับ จากวัดนี้นะครับ วัดหลวงปู่สันหรือวัดพระอาจารย์สันนะครับท่านผู้ชมนะครับ จะเป็นวัดป่าสายปฏิบัตินะครับ ศิษย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์เฮาเพื่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับถ้าญาติโยมนะครับเยอะแยะมากมายนะครับที่มาร่วมทำบุญนะครับทำบุญตักบาตร นะครับ ที่วัดป่าหนองโมนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะท่านผู้ชมนะครับมื้อนี้นะครับ นี่ครับ มื้อนี้ช่องน้ำร้อน Channel 98นะครับพาพี่น้องนะครับมาทำบุญนะครับทำบุญตักบาตรถือเป็นวันสำคัญยิ่งอีกวันหนึ่งนะครับครับ ที่วัดป่าหนองหมูนะครับหรือว่าวัดหลวงปู่สันเฮานะครับวัดนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณรอบเจดีย์นะครับรอบเจดีย์นะครับของวัดป่าหนองหัวหมูนะครับ พาพี่พระน้องนะครับมาทำบุญเข้าพรรษาถือเป็นวันสำคัญยิ่งอีกวันหนึ่งของชาวพุทธศาสนา นะครับที่วัดป่าหนองหัวหมูนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ขับมาดิ
นี่ก็จะเป็นบริเวณรอบเจดีย์นะท่านผู้ชมนะครับ เจดีย์นะครับที่วัดป่าหนองหัวหมูนะครับ วันนี้ช่องน้ำมัน Channel 98 ไปเพียงน้องนะครับมาทำบุญนะครับทำบุญเข้าพรรษานะครับทำบุญเข้าพรรษาที่วัดป่าหนองหัวหมูท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับวันนี้ก็เป็นวันอีกสำคัญอีกวันหนึ่งนะครับของชาวพุทธศาสนา นะครับเป็นวันเข้าพรรษานะครับ
ญี่ปุ่น
นะครับช่วงนี้นะครับหลวงพ่อก็ได้ออกรับบิณฑบาตแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับออกรับบิณฑบาต นะครับรอบเจดีย์นะครับที่วัดป่าหนองหัวหมูนะครับผู้ชมนะครับหลวงพ่อสันนะครับ ครับถ้าท่านกลุ่มนะครับเยอะแยะนะครับพี่น้องนะครับ เยอะแยะนะครับ วันนี้นะครับ เยอะแยะเลยนะครับ
เลื่อนรถเดินนานไปอีกเลื่อนรถเดินนานไปอีก เลื่อนรถเดินนานไปเรื่อยครับ
ครับ ขณะนี้นะครับ หลวงพ่อนะครับหลวงพ่อสันนะครับได้ออกรับบิณฑบาตนะครับ รอบเจดีย์นะครับ ที่วัดป่าหนองหมูนะท่านผู้ชมนะครับวันนี้เป็นวันสำคัญยิ่งอีกวันหนึ่งของชาวพุทธศาสนานะครับซึ่งเป็นวันเข้าพรรษานะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับเมื่อนี้นะต้องนำรองชนะ98นะครับ ท่านพี่ประนองนะครับมาทำบุญนะครับทำบุญเข้าพรรษานะครับวัดป่าหนองหมูนะครับ หลวงพ่อสันนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถือเป็นวันสำคัญยิ่งอีกวันหนึ่งของพุทธศาสนาของเรานะครับท่านผู้ชมนะครับในวันนี้นะครับ ศรัทธาญาติโยมนะครับเยอะแยะมากมายนะครับที่ทำบุญกันวันนี้นะครับก็คงจะหลายวัดนะครับของพุทธศาสนานะครับ คงจะหลายวัดนะครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับโดยพร้อมกันทั่วประเทศนะครับเป็นวันเข้าพรรษา นะครับ ของชาวพุทธศาสนาของเรานะครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณรอบเจดีย์นะครับที่วัดป่าหนองหัวหมูนะครับทุกนะครับ วัดหลวงปู่สันนะครับหลายท่านนะครับก็คงจะรู้จักดีนะครับวัดนี้นะครับครับศรัทธาญาติโยมนะครับเยอะแยะมากมายนะครับที่มาทำบุญวันนี้นะครับเยอะนะครับถึงเป็นวันสำคัญยิ่งของวันพุทธศาสนาของเราด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ขอท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะครับจงอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับวันนี้นะครับเป็นวันสำคัญยิ่งในวันพุทธศาสนาของเรานะครับท่านผู้ชมนะครับ
ชื่อกันว่า ชื่อกันดิยูโร
นี่ก็จะเป็นบริเวณนะครับ รอบศาลานะครับ ศาลาการเปรียญของวัดป่าหนองหมูนะครับผู้ชมนะครับ ศรัทธาญาติโยมนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับที่มาทำบุญวันนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับเป็นวันสำคัญยิ่งของวันเข้าพรรษาของชาวพุทธเรานะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณวัดป่านะครับ วัดป่าศาลานะครับศาลาวัดป่าหนองหมูนะครับท่านผู้ชมนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นศรัทธาญาติโยมนะครับท่านผู้ชมศรัทธาญาติโยมที่มาทำบุญในวันนี้นะครับ เยอะแยะมากนะครับเยอะแยะเลยนะครับที่วัดป่าหนองหมูนะครับท่านผู้ชมครับ ทั้งในศาลานอกศาลานะครับ ศรัทธาญาติโยมเต็มไปหมดนะครับ
เอวังเวโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง ปุพพะชยา อนุตตรา อาจาริโยปการาจะ มาตาปิตาจะยะตกา ปิยะมะมังสุริโยจันทิมาราชา กุณวันตานราธิจา พระมปาราชอินทาจาโลกปาราชเทวตา ยาโมมิตามนุสสาจามัจจตาวิกาปิจา Sabbe sattā sukhī hontu, puññāni pakatāni me. Sukhañca tividhaṃ dentu, khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena, iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva, taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne gacchantu sabbadā yeva, yattha jāto bhave bhave. Hotu cittaṃ satipaññā, sallekho viriyamhinā. Bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te.
ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านได้รับชมช่องดำรง ชาแนล98 วันนี้ช่องดำรง ชาแนล98 พาทุกท่านมาทำบุญนะครับ ในบุญวันเข้าพรรษานะครับ พุทธศักราช 2567 นะครับ ถึงวันนี้นะครับ ทั่วประเทศได้ร่วมกันทำบุญเข้าพรรษา ขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านได้รับชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องดำรง ชาแนล98 สำหรับวันนี้ ขอสวัสดีครับ